นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมว่าทัชมาฮาลเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจากไหน เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะอยู่จาก Channel Point View ค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ Point View on Tour ก่อนหน้านี้นะเราไปเที่ยวทัชมาฮาลกันเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ เขาจะจินตนาการขึ้นมาแล้วก็สร้างทัชมาฮาลได้ เขาต้องมีแบบแรงบันดาลใจจากสิ่งต่างๆ ดังนั้นวันนี้เราจะไปเที่ยวสถานที่ที่อยู่ในยุคสมัยก่อนทัชมาฮาลกันนะคะ แต่ว่ายังอยู่ในสมัยราชวงศ์โมกุลนะ ถ้าพร้อมจะเที่ยวแบบทั้งสนุกก็ได้สาระกันแล้วก็ไปกันเลย
ที่แรกที่เราจะมาในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นแรงบันดาลใจที่พระเจ้าชาจาฮานเนี่ยแทบจะก๊อปไปทำทัชมาฮาลเลยแหละ นี่คือสุสานของท่านอิติมัดอุดดุลลานะคะ เป็นคนสำคัญมากๆของราชวงศ์โมกุล แต่ไม่ได้เป็นเจ้าไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ เป็นคนธรรมดาค่ะ คือเห็นหลุมศพของเขาหรูขนาดนี้ จนเราต้องมาเที่ยวขนาดนี้ อย่างไรก็ตามค่ะถึงเขาไม่ได้จะเป็นราชวงศ์แต่เขาอะเกี่ยวพันกับราชวงศ์แบบสุดเลยนะ อย่างแรกเลยคือเขาอะเป็นคนที่มาจากเปอร์เซียใช่ปะแล้วก็มาอยู่ในราชสำนักสมัยพระเจ้าอักบามหาราชค่ะมาเป็นเสนาบดีกระทรวงการคลังอย่างเงี้ยนึกภาพคนที่คุมการคลังก็ต้องใหญ่มากๆอะไรมากด้วยความที่เขาเป็นขุนนางคนสำคัญนะดังนั้นเขาก็จะมีลูกหลายคนลูกสาวเขาเนี่ยเขาส่งไปแต่งงานกับพระเจ้าชาฮันกีที่เป็นลูกของพระเจ้าอักบาค่ะ ก็คืออ่ะเป็นพ่อตาของกษัตริย์ไปแล้วหนึ่งนะทีนี้พระเจ้าชาฮันกีก็มีลูกออกมานะคะ แต่ไม่ได้มีลูกกับสนมคนนี้นะ เป็นพระเจ้าชาจาฮันค่ะเมียของพระเจ้าชาจาฮันอย่างพระนางมุมตัชมาฮาลก็ไปเกี่ยวข้องกับคนนี้อีกนะคะ เพราะว่าลูกอีกคนนึงของอิติมัดอุดุลลาเนี่ยก็มีลูกออกมาเป็นพระนางมุมตัชมาฮาลในสมัยเด็กๆเนี่ยด้วยความที่เขาเกี่ยวพันกับราชวงศ์พระนางมุมตัชมาฮาลก็มีโอกาสได้เข้ามาวิ่งเล่นอยู่ในวังตามคุณปู่คุณตาเข้ามาในวังมาเจอกับพระเจ้าชาจาฮานที่กำลังเด็กๆอยู่สองคนนี้ก็เลยเป็นเพื่อนเล่นวัยเด็กกันนะคะโตขึ้นมาก็รักกันก็เลยได้แต่งงานกันนี่แหละค่ะแล้วก็อย่างที่เราเห็นเลยว่าพระเจ้าชาจาฮานเนี่ยแทบจะไม่สนใจสนมคนอื่นเลยนะคะพระนางมุมตัชมาฮาลเท่านั้นนะที่เป็นที่หนึ่งในใจนะคะ
ยังไม่พอนะคะพ่อของพระเจ้าชาจาฮานเนี่ยเขาแต่งงานหลายคนมีเมียหลายคนนะสาวคนหนึ่งของเขาอ่ะก็แต่งงานกับพระเจ้าชาฮันกีด้วยนะคะ อันนี้เป็นฝั่งอิหร่านฝั่งเปอร์เซียใช่ไหมแม่ของพระเจ้าชาจาฮานอ่ะเป็นฮินดู ดังนั้นมันก็เลยเป็นศึกชิงบัลลังก์อินเดียตอนที่เขากำลังจะขึ้นนี่แหละประมาณว่าเมียทุกคนก็พยายามจะบอกว่าให้ลูกฉันขึ้นให้ลูกฉันขึ้นนะคะ ดังนั้นมันก็เลยต้องมีการไฟกันแล้วพระเจ้าชาจาฮานก็เลยต้องฆ่าทุกคนทิ้งใครสงสัยไปดูคลิปศึกชิงบัลลังก์อินเดียเอานะคะจะเห็นว่าเขาต้องฆ่าพี่ฆ่าน้องแย่งชิงบัลลังก์กันแปลว่าครอบครัวนี้ก็คือเป็นคนธรรมดาไม่ได้เป็นเจ้าไม่ได้เป็นอะไรแต่เกี่ยวพันกับราชวงศ์มาเรื่อยๆนั่นแหละค่ะที่นี่ต้องถอดรองเท้านะคะ ร้อนนิดนึงแต่เพื่อการเข้าไปดูเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันร้อนร้อนเท้าร้อนเห็นแดดร้อนขนาดนี้นี่คือถอดรองเท้าอยู่
เข้ามาดูที่นี่เนี่ยนะคะ เราอาจจะเห็นว่าเออโครงสร้างไม่ได้หน้าตาคล้ายทัชมาฮาลเลยเพราะว่าดงโดมอะไรเนี่ยเขาเอามาจากสุสานของพระเจ้าหุมายูนที่กรุงเดลีใช่ปะแต่ สิ่งที่เหมือนทัชมาฮาลมากๆ คือถ้าเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆเราจะเห็นเลยว่าอ้าวนี่ไงเขาใช้หินอ่อนสีขาวเหมือนกัน มีการฝังหินสีสีต่างๆ เข้าไปเหมือนกัน แต่มันมีบางอย่างที่แตกต่างกันแล้วก็สวยกว่าที่ทัชมาฮาลอีกนะคะ นั่นก็คือหน้าวิวเองค่ะทุกคนเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ สิ่งที่สวยกว่าสำหรับที่เนี่ยก็คือเทคนิคการทำลวดลายหินอ่อนนี่แหละ คือถึงอาคารเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าทัชมาฮาลมากๆ แต่ว่าทุกอณูทุกรายละเอียดเนี่ยละเอียดยิบกว่าทัชมาฮาลไปอีกนะคะ นี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้ชาวอินเดียเนี่ยจะให้ฉายาที่นี่ว่ากล่องอัญมณีแห่งกรุงอัคราค่ะ
ทีนี้หลายคนดูแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันไม่อินเดียเท่าไหร่เลยใช่ค่ะไม่ใช่อินเดียเพราะว่าเนื่องจากตระกูลเนี่ยเขาเป็นชาวอิหร่านเป็นชาวเปอร์เซียกันมันก็เลยเป็นศิลปะแบบเปอร์เซียเพราะฉะนั้นตรงทัชมาฮาลตรงอะไรเนี่ยมันก็จะได้รับอิทธิพลจากเปอร์เซียเหมือนกันนะคะแต่ว่าที่นี่จะมีความเปอร์เซียมากกว่าเพราะว่าเขามาจากเปอร์เซียแบบเปอร์เซียเปอร์เซียต้นตระกูลเลยนะคะเกร็ดหนึ่งที่อยากบอกทุกคนที่จะมาที่นี่นะอย่าบอกคนอินเดียว่าเราเรียกมันว่า Baby Taj เพราะว่ามันเป็นชื่อที่ชาวอังกฤษตั้งตอนที่เขาล่าอาณานิคมดังนั้นชาวอินเดียก็จะแบบไม่ได้เธอเรียกอันนี้ไม่ได้เธอต้องเรียกมันว่าอิติบัตอุตุมลานะคะรวมถึงทัชมาฮาลด้วยนะจริงๆเขาก็ไม่อยากเรียกว่าทัชมาฮาลเขาควรจะเรียกว่ามุมทัชมาฮาลชื่อเต็มๆคืออังกฤษเรียกทุกอย่างแบบย่อสั้นย่อสั้นย่อสั้นหมดเพราะว่าเขาเรียกไม่ได้ไง ถึงแล้วไปในที่สุดเราก็ถึงรองเท้าของเราแล้วนะคะหลังจากที่ร้อนเท้ามานานมากแต่เพื่อภาพที่สวยแล้วก็เพื่อสิ่งที่เราเห็นร้อน burn แบบโอ้เท้าปวดรวดร้าวจริงๆแทบทุกอย่างในอัคราเนี่ยอยู่ใกล้กันมากนะคะเพราะว่าทุกอันอยู่ติดกับแม่น้ำยามุนาซึ่งเป็นแม่น้ำหลักของเมืองนะอย่างตรงเนี้ยมองออกไปนี่ก็แม่น้ำยามุนาอันนี้อาจจะอยู่ห่างออกมาจากชาวบ้านหน่อยก็แบบว่าเห็นริมๆไกลๆนะแต่ว่าอันอื่นนะเราจะสามารถเห็นแบบทัชมาฮาลเห็นป้อมอัคราเห็นอะไรได้แบบติดกันหมดเลยค่ะอ่าเรามาต่อที่ต่อไปนะคะคือ Red Fort หรือว่าอักราฟอร์ตนั่นเองซึ่งนี่เป็นป้อมปราการนะคะที่สร้างโดย king ในราชวงศ์ของโมกุลถึงห้าองค์ด้วยกันนะคะเรียงกันตั้งแต่ king บาบู king หูมายูนอักบาชาฮันกีแล้วก็ชาจาฮานนั่นเองค่ะห้าองค์นะคะ เราก็เดินผ่านประตูมาทั้งหมดสองประตูแล้วนะคะซึ่งประตูมันไม่ได้ต่อกันนะประตูมันแบบซิกแซกซิกแซกเพราะว่าสมัยก่อนเขาไม่ต้องการให้คนที่มาบุกเนี่ยสามารถวิ่งเข้ามาได้ด้วยความรวดเร็วนะคะและเรากำลังจะผ่านเข้าไปเป็นประตูชั้นที่สามซึ่งประตูที่ผ่านมาสองประตูเนี่ยไม่สวยเป็นประตูธรรมดาทั่วไปก็เห็นเนี่ยเรียบๆ plain ๆนะคะแต่ว่าประตูนี้ประตูที่เรากำลังจะผ่านเข้าไปทางด้านหลังเห็นไหมว่ามันมีกระเบื้องตกแต่งอยู่อันนี้ไม่ใช่หินอ่อนแล้วนะอันนี้เป็นกระเบื้องนะคะก็จะเป็นลวดลายสวยงามเป็นแบบกระเบื้องต่อกันต่อกันไปเพราะว่านี่คือประตูที่เอาไว้ต้อนรับกษัตริย์เวลาที่กษัตริย์เนี่ยขี่ช้างมาขี่ตุ๊ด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 ก็จะมาหยุดตรงนี้แล้วก็ลงช้างซึ่งข้างบนเห็นประตูนั้นนะตรงนั้นเนี่ยนะคะก็จะเป็นตรงที่มีนางสนมทั้งหลายหรือว่าแบบควีนหรือใครก็จะมาแล้วแบบว่าโอ๊ยกษัตริย์ของฉันกลับมาแล้วแล้วก็เอาดอกไม้โปรยโปรยโปรยเพื่อต้อนรับแบบโอ้ my king my king อันนี้ไม่ได้ทำเองนะไกด์ทำให้ดู
ตัวอัคราฟอร์ตที่เราเรียกกันเนี่ยนะคะ ด้านนอกถือเป็นป้อมปราการค่ะ ซึ่งป้องกันด้านในก็คือวังที่เป็นที่อยู่ของเหล่ากษัตริย์โมกุลเอาไว้นี่แหละ ข้างในเนี่ยก็จะแบ่งเป็นโซนต่างๆนะคะ สร้างตามแต่ละสมัยค่ะ ขึ้นกับว่าใครปกครองอยู่แล้วก็อยากสร้างวังตัวเองหน้าตาแบบไหนนะคะ เราก็จะเห็นเลยว่าใครชอบแบบไหนหรูขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ
ชันชานเราก็เข้ามาอยู่ด้านในแล้วนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวข้างในจะเป็นวังและเขาบอกว่าให้ดูอิฐตรงนี้นะคะ ว่าอิฐมันจะเป็นขนาดเล็กๆหน่อย เพราะว่านี่คืออิฐละฮอนะคะ เป็นอิฐที่เป็นของอินเดียแท้ๆ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นอิฐก้อนใหญ่ๆ อันนั้นคืออิฐของอังกฤษนะคะ เดินเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับวังของพระเจ้าชาฮันกีก่อนเลยนะคะ ซึ่งเป็นพ่อของพระเจ้าชาจาฮันนั่นเองนะ และตอนนี้เราก็เจอกรุ๊ปอินเดียใหญ่มาก ภาพซ้อนตอนจีนละมุดค่ะมุดเข้าไป นี่นะคะอ่างอาบน้ำของพระเจ้าชาฮันกีทุกคน โอเค เขาบอกให้ปีนดูนะ คะ
Yes, yes, I will hold you.
โอเค ปีนดูก็ปีน อ้าว โอ้ ด้านในนะคะ เป็นงี้ ก็คืออ่างอาบน้ำธรรมดานั่นเอง ไกด์หลอกอ่ะ ข้างในไม่มีอะไรเลยอ่ะ ทุกคนเขาหลอกวิวมันไม่มีอะไรเลย เขาบอกแล้วที่ต้องพยายามให้ปีนหลายๆรอบก็เพราะว่าอ่างน้ำเนี้ยมันเป็นหินก้อนเดียวทั้งก้อนแกะสลัก เขาก็เลยแบบว่ามันอลังการมากเลยนะเธอ อ่างน้ำที่ใหญ่ที่เราปีนไปเห็นเนี่ยมันไม่มีรอยต่อเลย เราจะเข้าไปด้านในแล้วทุกคน วังของเจ้าชาฮันกีนะคะ และแล้วเราก็เข้ามาอยู่ในอุ้ยคอร์ดด้านใน อันนี้คือคอร์ดด้านในของวังพระเจ้าชาฮันกี สวยมากสวยมากทุกคน อันนี้นะคะเราก็จะเจอกับโซนต่างๆที่แตกต่างกันนะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย ตรงนี้คือห้องนอนของพระเจ้าชาฮันกีนะคะ แล้วก็ถัดมาตรงที่เราเดินผ่านมาตรงทางเข้าเนี่ย ข้างทางเข้าจะเป็นวัดนะคะ เป็นวัดฮินดู เพราะว่าแม่ของพระเจ้าชาฮันกีเป็นชาวฮินดูนะคะ เขาแต่งข้ามกันไปข้ามมาสองศาสนาเนาะ แล้วมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่กินข้าวนะคะ แล้วก็ทางนี้ที่มันปิดๆนิดนึง อันนี้คือห้องสมุดนะคะ ต้องบอกว่าราชวงศ์โมกุลให้ความสำคัญกับหนังสือมากสำคัญมากๆ ทุกองค์จะแบบมีห้องสมุดส่วนตัวถึงขนาดที่ว่าคิงองค์ที่สองของราชวงศ์โมกุลเนี่ยนะคิงหูมายูนเนี่ยนะชอบอ่านหนังสือถึงขนาดที่แบบตอนแก่แล้วอะปีนปีนขึ้นไปหยิบหนังสือแล้วตกชั้นหนังสือตายนะคะ ก็คือชอบหนังสือสุดๆเลยราชวงศ์นี้นะคะ เข้ามาด้านในห้องสมุดนะคะ เราก็จะเจอชั้นหนังสือทุกคนสวยมาก เราเปลี่ยนฉากหลังประวิวเป็นชั้นหนังสือแบบนี้ดีไหมตรงนี้ก็เป็นพันเข้าไปเป็นที่ใส่หนังสือเหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้านในเนี้ยเขาทำเป็นโล่งๆ เป็นผนังที่กลวงนะ เพราะว่าเขาเอาไว้เป็นระบบปรับอากาศทุกคน วันไหนที่แบบร้อนๆนะเขาก็จะเอาน้ำเย็นน่ะเทลงมาจากบนเพดานให้มันลงมาในกำแพงนะคะ ห้องนี้ก็จะเย็นสบาย ส่วนถ้าตอนไหนร้อนเขาก็เทน้ำร้อนลงมาเป็นระบบปรับอากาศแบบโบราณนั่นเอง ซึ่ง ด้วยความที่ king ที่เนี่ยชอบแบบหนังสือมากบางทีก็ทำงานแล้วก็แบบหลับอยู่ตรงนี้สลบเหมือนวิวนะคะก็จะมีแบบว่าสนมบางองค์เดินมาแล้วก็แบบว่าอุ๊ยนี่นี่นี่ตื่นตื่นตรงนี้ไม่ใช่ห้องนอนห้องนอนอยู่ตรงนู้นไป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  queen รออยู่ไปห้องนอนกันอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะคะนี่คือจากุซซี่ของพระเจ้าชาฮันกีนะคะช่วงไหนที่ร้อนๆก็แช่น้ำเย็นช่วงไหนที่หนาวๆก็แช่น้ำร้อนชีวิตดีจริงๆด้วยความที่ตรงนี้นะคะเป็น inner court หรือเป็นวังภายในมันก็คือฮาเร็มนั่นเองเป็นที่ที่แบบว่าเหล่าสาวๆเขาจะอยู่กันใช่ไหมใช้ชีวิตกันแล้วเขาก็ออกไปข้างนอกไม่ได้เพราะว่าด้วยความปลอดภัยและด้วยอะไรต่างๆด้วยคอนเซ็ปต์ของสมัยนั้นนะนะดังนั้นบริเวณนี้พอเดินเลยออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเลยออกไปตรงนี้จากหน้าต่างคือแม่น้ำยามุนานะคะสาวๆก็จะมายืนยืนยืนรับอากาศบริสุทธิ์กันแล้วประเด็นคือถ้าเรามองออกไปตรงนี้นั่นคือทัชมาฮาลอ่ะต่อจากพระเจ้าชาฮันกีนะคะตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่วังของพระเจ้าชาจาฮันนะคะอันนี้คือเบอร์สี่กับเบอร์ห้าเนอะแต่เบอร์หนึ่ง สอง สามคือพังไปหมดแล้วนะคะไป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 พระเจ้าชาจาฮันกันต่อ สาเหตุที่ในนี้หรูเนี่ยนะคะดูเป็นแบบว่าหินองหินอ่อนหรูกว่าเมื่อกี้ที่เราเดินมามากๆเพราะว่าตรงนี้คือวังของพระเจ้าชาจาฮันนะคะซึ่งพระเจ้าชาจาฮันคือแบบร่ำรวยมากๆรวยกว่าสมัยพ่อชาฮันกีเยอะเลยนะถึงสามารถสร้างทัชมาฮาลได้นะคะถามว่ารวยขนาดไหนให้เรานึกถึงภาพคนที่รวยที่สุดในอินเดียตอนนี้ที่เขาเพิ่งจัดงานแต่งงานของลูกเขาไปที่มีรีฮันน่ามามีบิยอนเซ่มานะคะอันนั้นคือรวยสุดๆรวยจนเราคิดไม่ออกแล้วว่าอันนั้นเขามีทรัพย์สินแบบไม่ถึงหนึ่งล้านล้านรูปีนะแต่ว่าพระเจ้าชาจาฮันไกด์บอกว่าหลังเดียวเนี่ยใช้ตังค์ไปละ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านดังนั้นให้จินตนาการว่าเขารวยขนาดไหนนะคะซึ่งสิ่งที่อยู่ด้านหลังวิวตอนนี้ตรงกลางนี่นะคะจะเป็นที่อยู่ของพระเจ้าชาจาฮานส่วนมาด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของลูกสาวมีลูกสาวคนเล็กแล้วก็ลูกสาวคนใหญ่อยู่ฝั่งนู้นนะเดินเข้ามาด้านในนะคะก็จะเป็นที่อยู่ของเจ้าหญิงสวัสดีค่ะเจ้าหญิง <laughs> ไม่ใช่นั่นคือที่อยู่ลูกสาวคนเล็กของพระเจ้าชาจาฮานซึ่งเขาบอกว่าตรงนี้เห็นรูนี่ไหมคือเนื่องจากมันเป็นรูอ่ะเจ้าหญิงคือชอบเอาเหรียญเอาอะไรไปเก็บเก็บไว้เป็นกระปุกออมสินส่วนตัวนะคะแล้วก็ด้านตรงนี้ที่เราเห็นทั้งหมดนี้คือหินก้อนเดียวนะคะแกะสลักฉลุรายเพื่อให้มันแบบโปร่งแล้วก็สามารถมองทะลุออกไปข้างนอกได้คือมองไปข้างนอกจะเห็นเป็นทัชมาฮาลแต่ว่ากล้องอาจจะไม่สามารถให้ดูได้นะคือเหมือนเขามองวิวข้างนอกได้อะแต่ว่าข้างนอกมองเข้ามาจะไม่เห็นเพราะว่าข้างในมันมืดกว่านะคะเข้ามาในบริเวณที่อยู่ของพระเจ้าชาจาฮันแล้วนะเมื่อกี้คือเข้าไปดูลูกสาวมาใช่ไหมอันเนี้ยวังของพระเจ้าชาจาฮันเต็มๆละมองไปด้านหน้าก็จะเป็นสวนสวยงามนะคะแล้วก็รอบๆนี่จะเป็นแบบที่อยู่ของ maid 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 ดูแลดูแลดูแลแล้วก็พัมพัมพามที่อยู่ของพระเจ้าชาจาฮันนะคะเข้าไปดูข้างในกัน ทั้งหมดนี้คือหินอ่อนหมดเลยนะคะที่พระเจ้าชาจาฮานสั่งทำสั่งสลักนะคะแต่ว่าจริงๆสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้หน้าตาแบบนี้นะหน้าตาแบบนี้เห็นไหมตรงเนี้ยสีเหลืองๆนี่ไม่ใช่แบบสีเหลืองนะนี่คือทองนะคะใช้ทองระบายหมดเลยจริงๆคือแบบทั้งหมดเนี่ยคือทอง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 เป็นหินอ่อนเพ้นทองอะทุกคนต้องรวยขนาดไหนตรงนี้นะคะที่เขาบอกเป็นสวนเนี่ยแต่ก่อนไม่ใช่สวนแบบดอกไม้มั่วซั่วแบบนี้นะแต่ก่อนเป็นสวนดอกกุหลาบทั้งหมดนะคะเพราะว่าลมจะได้พัดตรงนี้ใช่ไหมเข้าไปตรงไหนตรงนู้นห้องนอนดังนั้นห้องนอนก็จะหอมกลิ่นกุหลาบตลอดนะคะที่มานอนบอกเลยว่าชีวิตของราชวงศ์โมกุลหรูจริงหรูแบบหรูพีคๆเลย ทีนี้ใครเคยได้ยินตำนานของทัชมาฮาลนะว่าหลังจากที่ชาจาฮานโดนออรังเซฟเนี่ยยึดบัลลังก์ไปแล้วเนี่ยนะคะก็เอาพระเจ้าชาจาฮานมาขังไว้ภาพในหัวหลายคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยขังอยู่ในห้องเล็กๆอนาถาอะไรเงี้ยเปล่านะคะขังอยู่ในนี้ในทั้งหมดเนี้ยนะในคอร์ดทั้งหมดนี้เลยก็คือเป็นที่อยู่ของเขาหมดเลยนะแต่ว่าสำหรับคนที่เคยไปไหนมาไหนก็ได้คนที่เคยเป็นคนยิ่งใหญ่อลังการนะแค่นี้ก็อาจจะเจ็บใจแล้วนิดนึงนะแต่ว่าเขาบอกว่านี่เลยตรงห้องนอนของพระเจ้าชาจาฮานนะตรงเนี้ยมีหน้าต่างใช่ปะแล้วถ้าเรามองไปจากหน้าต่างมองออกไปฟึบสิ่งที่เราจะเห็นก็คือทัชมาฮาลลิบๆอยู่ตรงนั้นนะคะมันคือที่ที่พระเจ้าชาจาฮานเนี่ยมานั่งแล้วก็แบบโอ้ยทัชมาฮาลของฉันคือโดนขังอยู่ไปทัชมาฮาลไม่ได้ใจสลายนั่นเองนะคะถึงขนาดที่ว่าตอนที่พระเจ้าชาจาฮานป่วยมากๆแบบไม่ไหวแล้วก็คือนอนแปะอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เอากระจกอะส่องพยายามจะส่องให้มองแบบเออฉันจะเห็นทัชมาฮาลตลอดเวลาค่ะ อรุณสวัสดิ์ทุกคนค่ะมาอีกวันหนึ่งแล้วนะคะวันนี้วิวก็พาทุกคนมาอีกที่หนึ่งที่เป็นช่วงเวลาก่อนทัชมาฮาลเหมือนกันนะคะก็คือเมืองที่ชื่อว่าฟาเตปูซิครีนี่เป็นเมืองเก่าเมืองหนึ่งที่อักบาเนี่ยสร้างขึ้นมานะคะเพราะว่าอักบาเนี่ยไม่มีลูกชายแล้วเขาอยากมีลูกชายมากๆเขาก็เลยมาเจอนักบุญคนหนึ่งชื่อว่าซาลิมซิซี่ทีเนี้ยเขาก็เหมือนแบบว่าไปมูไปอะไรต่างๆประมาณว่าถ้าเกิดสมมติว่าฉันมีลูกชายนะฉันจะสร้างบริเวณบ้านเธอเนี่ยให้เป็นเมืองเลยนะคะแล้วเขาก็ได้ลูกชายมาจริงๆดังนั้นเขาก็เลยสร้างที่เนี่ยเป็นเมืองขึ้นมาแต่ว่าที่เนี่ยใช้แค่แป๊บเดียวใช้แค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเพราะว่าเนื่องจากสร้างจากความมูไงไม่ได้สร้างจากแบบว่าหลักยุทธศาสตร์อะไรทั้งสิ้นเลยดังนั้นมันก็เลยมีปัญหาว่ามันไม่มีน้ำแหล่งน้ำไม่พอสุดท้ายก็เลยต้องทิ้งเมืองนี้ไปนะคะแล้วก็ย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่อื่นค่ะ การเล่าเรื่องที่นี่เนี่ยนะคะบอกเลยว่าใช้สมาธิสูงมากเพราะว่ามันจะมีคนมาขายของมีคนมาขอถ่ายรูปมีคนมาอะไรตลอดเวลาเขาจะไม่สนด้วยนะว่าเราจะถ่ายวิดีโออยู่เราจะพูดอยู่หรือจะอะไรเขาจะเดินข้างๆแล้วพูดไปด้วยนะคะดังนั้นถ้าเห็นวิวพูดไม่รู้เรื่องเดินแล้วมีใครประกบก็นั่นแหละค่ะถือว่าสแกมนะ
เมืองฟาเตปูสิครีเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันจะแบ่งออกเป็นสองโซนนะก็คือฟาเตปูกับสิครีค่ะฟาเตปูเนี่ยนะคะเป็นเหมือนแบบฝั่งที่เป็นสวนค่ะซึ่งฝั่งสวนเนี่ยนะคะจะเป็นเหมือนฝั่งที่แบบรวบรวมเรื่องความเชื่อต่างๆก็คือมัสยงมัสยิดค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูโซนฝั่งมัสยิดกันก่อนนะคะ
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ขอร์ดตรงกลางจายามัสยิดแล้วนะคะซึ่งนี่เป็นขอร์ดขนาดใหญ่มากนะเพราะว่ามัสยิดที่นี่คือเป็นมัสยิดแบบใหญ่ติดอันดับโลกเลยนะคะจุดแรกที่เราจะไปก็คือสุสานของท่านชาลิมซิซี่คนที่ทำให้เกิดเมืองนี้ทั้งเมืองเลยนะคะซึ่งบริเวณสุสานของท่านชาลิมซิซี่เนี่ยเป็นแบบที่สำคัญทางศาสนาอิสลามนะคะดังนั้นต้องโพกผมนะใครที่มานะคะต้องมีผ้าพันผมพันอะไรแต่ถ้าไม่มีเขาจะมีให้ซึ่งมันจะแบบไม่เคไม่เคมากๆเลยนะดังนั้นใครมาหาผ้าคลุมมานะคะอ้าลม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 
क्या था ना कि जो पॉलिसी की जो लेने वाले थे।
You want to tie this one for good luck, for wish?
Do I have to pay?
Yes, you have to pay. one hundred rupees each.
เอาเชือกมาขอพรแล้วก็ผูกนะคะขอพรขอพร
อ่ะออกมาจากสุสานแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปอีกโซนหนึ่งในบรรดาคอร์ตใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีมุมหนึ่งที่เป็นมัสยิด แล้วเขาจะเรียกว่าจยามัสยิด หรือว่ามัสยิดวันศุกร์นะ แปลว่านี่คือมัสยิดที่แบบสำคัญมากๆของบริเวณนี้นะคะ
นี่นะคะด้านในเนี่ยก็จะมีผสมกันระหว่างศิลปะที่เป็นการ paint นะเป็นการ paint ด้านบนเห็นสีๆเยอะแยะมากมายนะคะกับด้านล่างที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับที่ทัชมาฮาลคืออันนี้เป็นแบบยุคเริ่มต้นที่เขาเริ่มแบบว่าใช้หินอ่อนเนี่ยฝังเข้าไปในหินทรายนะคะแต่ที่ทัชมาฮาลสลับกันนะเอาหินอ่อนแล้วก็เอาหินอื่นๆฝังเข้ามานะคะลายที่เราเห็นอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือแบบเอาหินฝังฝังฝังเข้าไปหมดเลยนะ
อ่ะโดนขายของกรุบกริบเล็กน้อยแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ออกมาที่สุดท้ายของฝั่งฟาเตปูนั่นก็คือประตูชัยหรือว่าบุลันดาวาซานะคะ นี่คือประตูที่สูงที่สุดในโลกค่ะ
ที่สุดเราก็เดินมาอยู่หน้าประตูแล้วนะคะ นี่คือภาพของประตูที่ใหญ่ที่สุดในโลกคนที่อยู่ข้างหลังวิวนี่เลย ที่เห็นดูเล็กใช่ไหมเพราะว่าอะไร เพราะว่าประตูมันขึ้นไปถึงตรงนี้ไงล่ะ มันใหญ่มากจนแบบถ่ายล้นเฟรมนะคะ จุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งนะคะ ก็คือนี่เลย ตรงนั้นนะนั่นคือห้องอาบน้ำแบบตุรกีนะ ซึ่งอักบาร์เนี่ยสั่งให้สร้างขึ้นมา เพราะว่าเขาต้องการให้ทุกคนนะอาบน้ำก่อนแล้วค่อยเดินผ่านเข้าประตูนี้ปึ๊บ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 เพื่อเข้าไปพบท่านนักบุญซาลิมซิตี้นะคะ ประมาณว่าทุกคนต้องสะอาดก่อนถึงจะเข้าไปได้ จุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งของประตูนี้นะคะ คือรอบนี้เห็นไหมมันก็เป็น calligraphy เหมือนกันในทั้งหมดเนี้ยมันจะมีมุมนึงน่าจะเป็นมุมนี้นะแต่วิวไม่แน่ใจจะเขียนถึงนบีองค์หนึ่งของศาสนาอิสลามนะคะ คือนบีอีซา ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ แต่นบีอีซาคือจีซัสหรือว่าพระเยซูนั่นเองค่ะ มีคนมากมายต้องการ scam ฉัน แต่สิ่งที่ฉันทำมันคงไม่ได้ วิ่งหนีว่ะเด็กวิ่งตามเต็มเลย เด็กแบบพึบพับเด็กแตะตัวเด็กแบบมาดามอะไรไม่ no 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 ฝ่าฝูงชาวสแกมเมอร์
เออน่ากลัวมากอะที่นี่คือคุกคามแบบเยอะแยะเลยอะมากกว่าที่เราไปที่อื่นๆเนาะที่หมายถึงว่าที่ไปที่อากรามาก็คือไม่ขนาดนี้แล้วตามตื้อไปกี้ดิฉันก็ว่าองค์แม่ลงเหวี่ยงไปแล้วหนึ่งกลุ่ม
ใช่ เหวี่ยงก็ไม่สน
เออไม่สนตามต่ ก็เลยเหวี่ยงชุดใหญ่กว่าเดิม ก็เลยเบาลงไปนิดนึง แล้วก็มีคนใหม่มาแทน
อ่า
ไม่จบไม่สิ้น
วิธีจัดการที่ง่ายที่สุดคือเดินหนีเลยไม่ต้องไปคุยไม่ต้องไปเหวี่ยงไม่ต้องอะไร
ออกจากฝั่งฟาเตปูเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปฝั่งสิครีกันต่อค่ะ ฝั่งสิครีนี่จะเป็นฝั่งที่เป็นวังเนาะ ซึ่งเป็นวังของพระเจ้าอักบามหาราชที่สร้างขึ้นมา แล้วก็เคยมาอยู่อาศัยอยู่ช่วงนึงนะคะ บอกเลยว่าฟังไปฟังมาเราจะรู้สึกเลยว่า อือหือกษัตริย์ราชวงศ์โมกุลทำไมชีวิตถึงดีขนาดนี้นะ
เรื่องตรงนี้ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเมียนะ เพราะว่าเป็นเรื่องการมีลูกการอะไร อักบาร์มีเมียสามคนนะคะ เมียสามคนนี้ต่างศาสนากันหมด ก็คือเมียคนแรกเนี่ยเป็นมุสลิม เมียคนที่สองเป็นศาสนาคริสต์ เป็นคาทอลิก แล้วก็คนที่สามเป็นฮินดูนะคะ จากแถวราชสถานใจปู ซึ่งก็คือโจดาไบนั่นเองนะ ปรากฏว่าตอนที่มีเมียสามคนก็ไม่มีลูก แล้วก็มาแบบบูชาท่านซาลิมซิตี้จนกระทั่งมีลูกออกมาได้ ซึ่งคนที่มีลูกแล้วก็ได้มงไปก็คือโจดาไบนั่นเองนะคะ ดังนั้นวังตรงนี้ส่วนใหญ่ก็เลยทำเป็นสไตล์แบบฮินดู เพราะว่าเป็นวังของโจดานั่นเองค่ะ ในนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นที่อยู่ของโจดาไบเนาะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยคือทำให้เพื่อเมียคนเดียวนะคะ ก็ดูมีหลายตำหนักนะ ดูมีแบบตำหนักนี้ ตำหนักนี้ แล้วก็มีอะไรสักอย่างตรงนี้ ซึ่งจริงๆแล้วอันเนี้ยคือต่างกันหมดเลย มีฟังก์ชันต่างกัน อันแรกเนี่ยตรงนี้นะคะ อันนี้คือตำหนักฤดูร้อน เพราะว่าเอาอยู่ฤดูร้อน ถ้าเรามองเข้าไปข้างในเราจะเห็นว่าเขาอะมีหน้าต่างอยู่ แล้วก็แบบสามารถมองทะลุออกไปด้านนอกได้ ก็คือเอาไว้รับลมนะคะ ในขณะที่ฝั่งนี้เป็นตำหนักฤดูหนาว ก็จะไม่มีอะไรเปิดรับลมเลย ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นศาสนสถานที่อยู่กลางเมืองแบบมุสลิมนะ แต่ว่านี่คือวัดฮินดู เพราะว่าโจดาบูชาพระกฤษณะนะคะ แล้วก็ต้นไม้ที่เห็นอยู่ตรงกลางเนี่ย ปัจจุบันนี้เป็นต้นอื่นไปแล้วนะ แต่ว่าแต่ก่อนมันคือต้นกะเพรา เพราะว่าคนที่บูชาพระกฤษณะบูชาพระนารายณ์เขาจะบูชาเทพีตุลสีกัน ซึ่งเทพีตุลสีคือเทพีแห่งกระเพรานะคะ ส่วนใครอยากฟังเรื่องว่าทำไมบูชาก็ไปฟังคลิปทำไมคนอินเดียบูชากะเพราเนาะเดินออกมาจากที่อยู่ของนางโจนาไบนะคะ ก็จะเจอกับครัวของนางเลย เพราะว่านางเป็นมังสวิรัติเนอะกินกับชาวบ้านไม่ได้ ก็เลยต้องมาทำตรงนี้ ซึ่งเขาบอกว่าจุดที่สวยคือตรงนี้เลยเห็นปะด้านบนเนี่ยเขาจะทำเป็นรูปตุ้มหูของผู้หญิงราชสถาน ถัดไปนะคะ ข้างกันเลย อันนี้ไม่ได้มีคอร์ดส่วนตัวใหญ่ขนาดนั้น เพราะว่านี่คือเมียที่เป็นคริสเตียนนะคะ ก็มาจากเมืองที่เป็นปกครองของโปรตุเกสในอินเดียนี่แหละ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ก็คือตกแต่งเขียนสีอะไรต่างๆ เพราะว่านางชอบภาพต่างๆนะคะ อย่างตรงนี้ก็จะเห็นจางๆนะ เห็นเป็นช้าง เห็นเป็นม้า เห็นเป็นอะไรต่างๆนะคะ เห็นเงาๆนิดนึงนะ ด้านหลังวิวตรงนี้นะคะ ก็คือตำหนักปัญจมาฮาลนะคะ ปัญจะคือห้านะ หรือว่าออกเสียงแบบเขาก็คือปัญชมาฮาลนะคะ ซึ่งมันคือตำหนักตากอากาศที่คิงกับควีนเนี่ยเอาไว้นั่ง แล้วก็อ้อนลมรับลมอะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่มีกำแพงนะคะ และถ้าเราเดินออกมาจากพระตำหนักปัญจมหานะคะ เราก็เหมือนออกมาจากโซนของผู้หญิงแล้ว เราจะมาที่โซนที่คนอื่นเข้ามาได้แล้วนะคะ เราก็จะเจอกับที่ประทับหลักของอักบานะ เป็นเขาเรียกว่าอะไร private audience เป็นที่ที่อักบาจะเรียกคนมาถกปัญหานู่นนี่นั่นปัญหาศาสนาปัญหาบ้านเมือง แล้วก็จะมีบัลลังก์เขาอยู่ด้านในนั่นเอง และด้านข้างบัลลังก์ของเขานะคะ ก็จะเป็นอีกอาคารหนึ่งก็คือที่เก็บสมบัติเป็นท้องพระคลังของอักบานะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ท้องพระคลังกันก่อนนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมีศิลปะที่น่าสนใจนิดนึง คือตรงนี้เลย ด้านหน้ากรุสมบัตินะคะ ก็จะมี Seat of Astrologer คือที่นั่งสำหรับแบบว่าดูดาวดูดวงต่างๆ สมัยก่อนนะเป็นที่เดียวกันนะเนาะแล้วก็ศิลปะเนี่ยจะไม่เป็นศิลปะแบบมุสลิมค่ะจะเป็นศิลปะแบบเชนนะ เพราะว่าดูหน้าตาสิ จะดูไม่มุสลิมเลยนะคะ ก็เป็นที่นั่งของพระเจ้าอักบานะที่เอาไว้ private audience คือเอาไว้คุยกับ minister หรือว่าขุนนางทั้งหมด เก้า องค์นะคะ อักบานั่งข้างบนนะ แล้วก็ขุนนางต่างๆ ก็จะนั่งบนระเบียงแถบๆบริเวณนี้นะคะ อักบาเขาไม่ชอบเลยที่แบบคนนับถือคนละศาสนากัน แล้วก็เถียงกันทะเลาะกัน เขาก็เลยสร้างศาสนาใหม่นะคะ ชื่อว่าดีเนอิลาฮี ก็คือศาสนาที่รวมทุกศาสนาด้วยกัน เพราะดีนแปลว่ารวมนะ ประมาณว่า เอ้ย เราเชื่อทุกอย่างได้ เราอยู่ร่วมกันได้นะ แล้วเขาก็ reflect สิ่งนี้ออกมาผ่านศิลปะนะคะ อย่างบริเวณเสาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีแบบฮินดู มีแบบเปอร์เซีย มีแบบคริสต์ใดๆ ก็คือปนกันไปหมดเลยนะคะที่เห็นอยู่บนพื้น อันนี้คือเกมของคนในวังสมัยก่อนนะคะ คือ king กับ queen เนี่ยเขาจะขึ้นไปนั่งบนนั้น เสร็จแล้วเขาก็จะให้ผู้หญิงเนี่ยสิบหกคนนะคะ มายืนยืนยืนในช่องแถวนี้ แล้วก็ทอยลูกเต๋าแล้วเดิน ก็คือเป็นบอร์ดเกมแต่เป็นบอร์ดเกมขนาดคนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มใกล้เข้ามากับห้องนอนอักบาแล้ว แต่ว่าก่อนถึงเนี่ยเราจะต้องเจอกับห้องนอนของ queen ที่เป็นมุสลิมก่อนนะคะ เนื่องจากเป็นเมียคนแรกก็เลยได้อยู่ใกล้อักบาที่สุด นางจะชอบแบบว่าเล็กๆนิดนึง แต่ว่าขอหรูสลักสลาละเอียดยิบนะคะ ในขณะที่ของคนอื่นก็จะไม่เท่า เอาไปดูนะอุ้ยหรูจริงหรูหรูหรูดูจากลายตรงนี้เห็นไหมเห็นลายไหมคือของนางอะลายละเอียดยิบเลย นี่ลายลูกทับทิมนะคะ ก็คือหรูสลักแบบน้อยแต่มากอย่างแท้จริง อันนี้เป็นองุ่น โอ้ยังหรูไม่พอนะ ดูเพดาน เพดานจ้าหรูจ้าหรูไปหมดเลย ฉันจะอยู่อย่างหรูหราที่สุด ฉันเป็นเมียแรก นี่นะ แล้วก็หันจากที่อยู่ควีนมานะคะ เราก็จะเจอกับพระอาทิตย์ไม่ใช่สีตรงนี้ นี่ อันนี้คือห้องนอนของอักบานะคะ ซึ่งด้านหน้าตรงนี้เป็นสระน้ำใช่ไหม ลมพัดก็เย็นเข้าไปในห้องนอน ลมพัดก็เย็นเข้ามาในห้องนอนนะ แล้วตรงกลางนั่นน่ะเป็นแท่นที่เขาเอาไว้ให้นักร้องวงดนตรีสดเนี่ยมาอยู่ตรงกลางแล้วก็ขับกล่อมไปนะคะ เหมือนกับเราเปิดเพลงฟังตอนกลางคืน เขาก็เปิดเหมือนกัน แต่เขาไม่มีไฟฟ้าไง เขาก็เลยใช้วงดนตรีสดไปเลย เล่นไปตอนกลางคืนก็นอนฟังไปนะคะ เพลินๆทั้งวันเป็นห้องกินข้าวของอักบานะ ก็ไม่ได้มีโต๊ะมีอะไรนั่งกินบนพื้นนะคะ ปูพรมแล้วก็กินนะคะ แล้วก็เดินออกจากห้องกินข้าวไปก็เนี่ยที่นอนอักบา นี่นะคะ อันเนี้ยแค่เนี้ยคือห้องนอนของอักบา เตียงยังอยู่เลยนะ เห็นขนาดได้ไหม King size bed ของจริงนะคะ ปกติก็จะมีแบบบันไดบันไดบันไดนะ แล้วก็จะมีน้ำกุหลาบอยู่ข้างล่างเพื่อให้แบบกลิ่นหอมนะคะ สังเกตไหมว่าวิวดูสูงมาก ดูเหมือนแบบแกนดัฟใน The Hobbit นะคะ เพราะว่าเพดานเตี้ยมากนะ นี่คือถ้ายื่นมือขึ้นไปก็คือแทบจะแตะแล้วนะ ห่างแบบว่าไม่ถึง ห้า เซนนะคะ เขาบอกว่าอักบาตัวค่อนข้างเตี้ย ดังนั้นก็เลยสร้างทุกอย่างแบบตามไซส์ตัวเองนะคะ ที่อยู่ข้างหลังอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็คือ library หรือว่าห้องสมุดของอักบานะ ซึ่งอักบาเนี่ยเท่าที่อ่านมานะ นางเป็นโรค dyslexia คืออ่านหนังสือไม่ออก อ่านหนังสือแล้วสลับกันไปหมดนะคะ ดังนั้นอ่านไม่ออกแต่มีห้องสมุดไปทำไม เพราะว่าอย่างที่พูดไปตอนที่ไป Red Fort เลยว่า King โมกุลชอบหนังสือทุกคนรักการอ่านนะคะนางอ่านไม่ออกนางก็ใช้วิธีให้คนอ่านให้ฟังนะคะ นั่นแหละความรักหนอนหนังสือของอักบานะจากวังชั้นในนะคะเราก็จะผ่านประตูออกมาประตูหนึ่งเนาะก็จะมาถึงวังชั้นนอกแล้วนะคะ ซึ่งวังตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่อักบาจะออกคุยกับประชาชนทั่วไปนะก็คือ House of Common Audience แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่คิงนั่งนะคะ แล้วก็พูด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 ให้กับประชาชนที่อยู่บริเวณ corridor หรือว่าระเบียงด้านรอบๆเนี่ยฟังนะ ซึ่งจุดที่โหดมากโหดหนึ่งนะคือตรงนี้เลย ถ้าเราเดินมาเดิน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 มาตรงระเบียงที่เขานั่งกันนะ ฝั่งนี้คิงนั่งใช่ไหมเดินมาจนถึงมุม ตรงนั้นอะตรงดอกไม้ตรงนั้นอะตรงกลางมันมีก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่งเขาเอาไว้ผูกช้างเพราะถ้าสมมติว่าใครโดนสั่งประหารชีวิตนะคะเขาก็จะโดนลากตัวมาทหารลากตัวมาปึ๊บเลยลากลากลากมาจากระเบียงนะมาตรงนี้มาแถวต้นไม้ตรงเนี้ยแล้วก็ปล่อยช้างมาให้ช้างกระทืบไปเลยนะคะ นี่คือโทษประหารชีวิตสมัยอักบานะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือแรงบันดาลใจทั้งหลายที่หลอมรวมกันออกมาเป็นทัชมาฮาลที่วิวพาทุกคนมาเที่ยวกันในวันนี้ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าจริงๆแล้วทริปอินเดียของวิวเนี่ยยังไม่จบนะวิวแอบไปเที่ยวราชาสถานมาต่อไปถ่ายลงถ่ายรูปอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ แอบเอาภาพราชาสถานมาให้ดูเป็นน้ำจิ้มค่ะ มีตั้งแต่ตึกอลังการอลังการแบบในภาพเรื่องราวของเหล่ามหาราชาทั้งหลายที่รวยแบบไม่รู้จะรวยยังไง ไปจนกระทั่งถึงการแอบเอาไฟฉายไปส่องดูกามาสุตระก็เลยไม่แน่ใจว่าคนอื่นเนี่ยอยากฟังประวัติของราชสถานกันหรือเปล่าหรืออะไรยังไง ถ้าอยากดูเนี่ยชวนเพื่อนมาดูคลิปนี้เยอะๆนะคะแล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆเลย เป็นการกดดันให้ทีมงานอยากจะตัดคลิปนี้ออกมาเป็นคลิปค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ วันนี้วิวต้องลาทุกคนไปก่อนค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะ และพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่ารายการว้าวแหวนแหวน on ที่อินเดียหรือเปล่านะคะทำไมถึงโดนรุมขนาดนี้
ดังไกลถึงอินเดียนี่เอง
เออ
บอลิวูดติ้ง ดิฉันคิดว่าจะเลิกอาชีพที่เมืองไทย แล้วก็มาเอาดีที่อินเดียแทนนะคะ ตอนนี้หวังว่าจะไม่ใส่เกินไปด้วยวัยสี่สิบ
ค่ะ ถ่ายทั้งหมดนะ อ่ะถ่ายถ่ายถ่าย Point of View Fan Meet in India นะคะ
อ่าโล Thank you so much.
บ๊ายบาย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 